10 เหตุผลที่ Worldex ซื้อ Brookhaven นะท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพามาฟัง 10 เหตุผลกันเลยทีเดียวว่าทำไม Worldex ถึงซื้อ map นี้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปฟังกันเลยว่าเป็นยังไงนะ ก่อนจะไปดูมือว่างไหม ถ้ามือว่างก็กดไลค์ให้ฉันที ประเด็นแรกนะท่านผู้ชมนะที่เขาซื้อ map นี้นะท่านผู้ชมก็คือ ความนิยมของเกม Brookhaven นี่มีคนเล่นโคตรเยอะมากนะท่านผู้ชม ซึ่งมันเป็นหนึ่งในเกมของเกม Roblox เลยนะที่มียอดเข้าชมมากกว่า 60,000 ล้านครั้งใช่ไหมนะที่วันผมลงคลิปนี่ แล้วก็เป็นเกมยอดนิยมที่แบบคนเข้าเล่นเยอะที่สุดใน Roblox ด้วย แบบคนเข้าดูแบบเข้าเล่นโคตรเยอะนะท่านผู้ชม แล้วก็เป็นเกมที่มีจำนวนการเล่นต่อครั้งนี่เฉลี่ยก็ประมาณเป็นหลักแสนนะท่านผู้ชม แบบวันปกตินี่เห็น200,000 300,000ใช่ไหมเสาร์อาทิตย์วันหยุดเงี้ยโอ้โหบางทีเป็นล้านเลยนะ700,000ถึงล้าน500,000นะ300,000 400,000 500,000ล้านหนึ่งอะไรก็ว่ากันไปถือว่าจำนวนการเล่นต่อครั้งก็ถือว่าไม่น้อยนะก็เยอะเลยทีเดียวนี่ก็เป็นเหตุผลแรกนะท่านผู้ชมเพราะความนิยมสูงแหละเขาถึงอยากมาสนใจในแมปนี้นะท่านผู้ชมหัวข้อต่อมานะท่านผู้ชมมาศักยภาพในการสร้างรายได้ของแมปนี้นะก็ด้วยจำนวนฐานผู้เล่นนะมีจำนวนมากนะท่านผู้ชมเกมก็จะมีโอกาสสร้างรายได้ได้เยอะนะเขาจึงแบบอยากมาซื้อแมปนี้นะมันเหมาะแก่การลงทุน อย่างเช่นการขายพวก game pass ต่างๆนะซึ่งมันจะเพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้ให้เกมนี้นะท่านผู้ชม แบบคนเล่นต่อครั้งนี่ 7-8 แสนคนนะเผื่อมีคนเติมสัก 1% ของผู้เล่นในจำนวน 800,000 คนต่อครั้งนี่ผมแค่พูดมาก็ถือว่าดีแล้วนะใช่ไหม 1% อันนี้ผมคิดแบบจำนวนที่เปอร์เซ็นต์ที่น้อยที่สุดนะสมมติประมาณนั้น1% ของ 800,000 ก็คือ 8,000 นะท่านผู้ชมใช่ไหมแล้วก็สมมติว่ามีคนเล่น 800,000 มีคนเติมอยู่ในนั้นนะ 8,000 คนอะไรประมาณนั้นมันก็จะเกิดการสร้างรายได้นะการขาย game pass อะไรก็ว่ากันไปประมาณนั้นแหละ ข้อต่อมานะท่านผู้ชมการขยาย portfolio นะท่านผู้ชมก็คือแบบว่าการเข้าซื้อเกมที่ยอดนิยมนะท่านผู้ชมจะเสริมสร้างความแข็งแกร่งเว้ยให้กับ portfolio ของ Worldex นะท่านผู้ชมแบบมีโปรไฟล์ดีอะไรประมาณนั้นในการที่แบบได้ซื้อเกมอะไรพวกนี้ไว้นะท่านผู้ชมแบบมันเป็นเกมที่ยอดนิยมอยู่แล้วไงก็จะทำให้แบบเป็นการขยายแบบที่สะสมผลงานอะไรประมาณนั้นพูดแบบง่ายๆนะที่จะมีเกมไว้แบบทำให้แบบ Worldex นี้ดูน่าเชื่อถือมากขึ้นอะไรประมาณนั้น ในการที่มีเกมใหญ่ๆ เกมยอดนิยมอยู่ในทางของ Worldex อะไรประมาณนั้น ก็ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดเหมือนกันทำให้โปรไฟล์มันดูดีต่อมานะท่านผู้ชมก็คือการเพิ่มฐานผู้ใช้เว้ยการที่ Worldex นี่จะเป็นเจ้าของ Brookhaven ได้นี่ก็จะช่วยให้ Worldex นะเข้าถึงผู้เล่นใหม่ๆเว้ยและขยายฐานผู้ใช้ของ Worldex ได้ประมาณนั้นก็แบบว่าจากที่ไม่มีคนรู้จัก Worldex อาจจะรู้จักสัก 20เงี้ยได้ Brookhaven เข้าไปอาจจะมีคนรู้จัก Worldex เพิ่มขึ้นเป็น 50เงี้ยใช่ไหมจาก 20 กลายเป็น 50 อะไรประมาณนั้นอันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูก็จะเพิ่มฐานผู้ใช้มากขึ้นอะไรประมาณนั้น เพราะว่า Worldex นี่ก็มี เกมดังๆ อย่างเช่น map Diving Empire นะท่านผู้ชม ก็จะช่วยให้เพิ่มฐานการใช้งานของผู้เล่นที่เล่น Brookhaven อยู่แล้ว ให้มารู้จัก Worldex มากขึ้นอะไรประมาณนั้น ผู้เล่น Brookhaven ที่รู้จัก Worldex อาจจะไปรู้จัก map ของ Worldex อีกก็ได้ อย่างเช่น Diving Empire ที่ผมได้กล่าวไปประมาณนั้นก็จะแบบได้รู้จักหลายๆเกมของ Worldex ที่ Worldex กำลังเป็นผู้พัฒนาอยู่ในตอนนี้อะไรประมาณนั้น ในเรื่องของการเพิ่มฐานผู้ใช้นะท่านผู้ชม ต่อมาก็คือการเสริมสร้างชื่อเสียงนะท่านผู้ชมก็คือการที่เข้าซื้อเกมเนี่ยเป็นเกม Brookhaven นี่เป็นเกมที่ประสบความสำเร็จเลยนะท่านผู้ชมก็แบบว่าจะช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือนะท่านผู้ชมแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับ Worldex นะในอุตสาหกรรมเกมประมาณนั้น ก็ถือว่า map Brookhaven นี่ก็มียอดเข้าชมสูงสุดใช่ไหมที่ผมพูดไปในข้อแรก ก็จะทำให้ประสบความสำเร็จมากขึ้นอะไรประมาณนั้นเพราะมีเกมแบบมีเกม Brookhaven อันนี้นี่หนุนหลังอยู่ประมาณนั้นแบบเป็นเกมที่น่าจะเป็นเกมที่ดังที่สุดนะที่ Worldex ซื้อนะมันยอดนิยมที่สุดใน Roblox ด้วยตอนนี้ คนเล่นต่อครั้งก็เยอะอะไรประมาณนั้น แบบเขาจะเสริมสร้างชื่อเสียงประมาณนั้นแล้วเขาเอามาเพิ่มชื่อเสียงให้กับเขาประมาณนั้นให้กับทาง Worldex ประมาณนั้นแหละในหัวข้อนี้ต่อมานะท่านผู้ชมหัวข้อนี้ท่านผู้ชมก็น่าจะชอบกันเลยทีเดียวก็คือ โอกาสที่จะพัฒนาเกมเพิ่มเติมจากทาง Worldex นะท่านผู้ชมเพราะว่า Worldex นี้ อันนี้ผมก็ได้ยินเข้ามาเหมือนกันนะ <laughs> บอกว่าแบบ ผู้พัฒนา Worldex นี้เขาเป็นผู้พัฒนาเกมค่อนข้างดีนะอาจจะเห็นโอกาสแบบของ map นี้ใช่ไหมแบบอาจจะปรับปรุงทรัพยากรหรืออะไรต่างๆนะท่านผู้ชมนี่เมืองแบบนี้มันจะแบบเป็นทรงแบบท่านผู้ชมดูทางแยกดีๆ มันจะเป็นแบบสี่แยกธรรมดาซะส่วนมากWorldex อาจจะมาเปลี่ยนแปลงปรับปรุงเมืองรูปแบบการเล่นอะไรต่างๆของเราก็มารอดูกัน แล้วก็แบบระบบเกมต่างๆ ใหม่ๆ อาจจะมีให้เห็นนะท่านผู้ชม ก็จะมารอดูกันว่ามันจะมีอะไรบ้าง เพราะว่า เมือง Brookhaven นี่ผมว่ามันน่าจะขยายได้อีกนะ ถ้ามันไม่แบบทำให้โทรศัพท์กระตุก บางคนโทรศัพท์สเปคต่ำเงี้ย อาจจะกระตุกหรือเปล่าถ้า map มันใหญ่ขึ้น อันนี้ผมก็ไม่รู้ก็ รอดูกันว่าเขาจะปรับปรุงไปในที่ทางไหนนะท่านผู้ชมผมว่ามันต้องดีแน่นอน เราก็ต้องรอดูกันแหละ อันนี้ผมขอชมล่วงหน้าไปก่อนแล้วกันเผื่อเขาน่าจะทำดีแหละ <coughs> ก็อย่าให้เสียความเป็นเอกลักษณ์ของ Brookhaven นะท่านผู้ชม เรื่องบั๊กใช่ไหมล่ะพวกแกชอบใช่ไหม เขาอาจจะมาแบบ มาขยายพื้นที่หรืออะไรแบบ ให้ Brookhaven มันน่าดึงดูดผู้เล่นมากขึ้นนะ แต่เท่านี้ผมก็ว่ามากแล้วนะแต่มันจะมากกว่านี้ไปก็ดีนะ มันจะมากกว่านี้ไปหรือมากกว่านี้หรือเปล่าอันนี้เราก็ต้องมารอดูกันนะในหัวข้อในการพัฒนาอะไรเพิ่มเติม มันจะได้ประโยชน์ของทาง Worldex แล้วก็ผู้เล่นด้วยนะท่านผู้ชมเราก็เรื่องต่อมานะท่านผู้ชมการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรที่มีอยู่ท่านผู้ชมหลายๆคนอาจจะรู้ได้แหละว่า เขาซื้อ map ไปแล้วนี่เขาก็ต้องได้ไปทั้ง map เนี่ยใช่ไหมล่ะมันก็เรียกว่าเป็นทรัพยากรที่มีอยู่จากทาง Wolfpack ใช่ไหมที่เขาได้พัฒนามาก่อนหน้านั้นแล้วใช่ไหม แล้วก็ทุนเดิมที่เขามีอยู่แล้วก็คือ map อันนี้เขาก็น่าจะแบบอาจจะมีทรัพยากรอะไรเพิ่มเติมเข้ามาเป็นระบบต่างๆหรือสามารถปรับปรุงอะไรได้ให้มีนั่นนู่นนี่เพิ่มเข้ามา ใครจะไปรู้อะไรอย่างเช่นระบบเซลฟี่ใน Roblox เนี่ย หลายๆ map ก็มีนะเซลฟี่โทรศัพท์เนี่ยแต่ map นี้ไม่มีนะเขาน่าจะเอาเข้ามาหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้นะในอนาคตแล้วก็มารอดูกันนะอันนี้ผมพูดคร่าวๆถึงระบบนะท่านผู้ชมเผื่อเขาแบบใช้ประโยชน์จากทรัพยากรที่มีอยู่อย่างเช่นที่ผมที่พูดไปแหละมีระบบการแต่งรถที่มากขึ้นมีอะไรที่สมจริงมากขึ้นบางทีใช่ไหมบางคนอาจจะชอบรถแต่งเงี้ย บางคนแบบอาจจะเห็นน้ำในคอมมันเป็นแบบน้ำแบบนี้ แต่ผมไม่แน่ใจว่าโทรศัพท์มันทำได้หรือเปล่าทำให้เป็นน้ำใสๆแบบนี้ ผมเป็นคนถามผมมาอยู่ อันนี้ผมไม่กล้าพูดหรอกผมกลัวมันเป็นเรื่องโกหกอะ <laughs> ที่เขาจะทำน้ำแบบนี้ในโทรศัพท์หรือน้ำแบบนี้มันเป็นที่เกม Roblox ปะถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมทีประมาณนั้นแล้วก็ระบบ กระดานบั๊กอะไรนี่ไม่รู้เขาจะเอาออกหรือเปล่าในอนาคตเผื่อเขาแก้ไขอะไรก็ต้องมารอดูกันนะเพราะว่าช่วงนี้เขาก็ทำงานร่วมกับ Wolfpack อยู่นะ หลังจากที่ซื้อ map ไปแล้วอันนี้ซื้อ map นี่ผมไม่รู้ว่าเขาซื้อจริงหรือเปล่าวะน่าจะเป็นข่าวจริงนะท่านผู้ชมผมก็เห็นหลายที่อยู่นะที่ผมได้ไปดูทั้งทางของ World Deck ด้วยแล้วก็ทาง Wolfpack ใช่ไหมใน Discord ที่ผมได้ทำคลิปไปก่อนหน้านั้นใช่ไหมล่ะ ที่คิดว่านะเขาน่าจะซื้อจริงๆแหละ ต่อมานะท่านผู้ชมข้อ8นะเว้ยก็คือการสร้างความร่วมมือกันนะท่านผู้ชมก็คือการเข้าซื้อของ World Deck นี่อาจจะสร้างความร่วมมือกับนักพัฒนาหรือบริษัทอื่นๆในอุตสาหกรรมเดียวกันก็คือแบบว่าอยากพัฒนาแบบอยากพัฒนา map หรืออยากพัฒนาอะไรเขาอาจจะพัฒนาอย่างเช่นผมยกตัวอย่างอาจจะเป็น Big Game อะไรเงี้ยที่เป็นผู้พัฒนา map ดังๆอย่างเช่น Peach Simulator ใช่ไหมเขาอาจอยากจะพัฒนาร่วมกันอะไรอันนี้ผมสมมุตินะไม่ใช่เรื่องจริงนะ อาจจะพัฒนาร่วมกับค่ายดังๆเงี้ยใช่ไหมล่ะก็ถือว่ามันเป็นการสร้างความร่วมมือ เพราะว่าแบบทาง World Deck นี่ก็มีแบบ map Brookhaven เป็น map ที่ใหญ่เงี้ย มีโปรไฟล์ดีเงี้ยสามารถ มีโอกาสไปขอร่วมพัฒนากับค่ายอื่นๆได้ง่ายประมาณนั้นแล้วก็ได้ประโยชน์ร่วมกันอะไรประมาณเพราะว่า World Deck ก็มี Brookhaven หนุนหลังอยู่เพราะว่า Brookhaven ก็เป็น map ยอดนิยมอันดับหนึ่งอะไรประมาณนั้นมันจะ เกิดการสร้างความร่วมมือได้ง่ายประมาณนั้นเพราะว่าเรามีเกมที่ดีอยู่ในมือเราประมาณนั้น ประมาณนี้แหละ ข้อ9นะท่านผู้ชมต่อมาก็คือการตอบสนองต่อความแนวโน้มของตลาดนะเว้ยก็คือการที่ World Deck นี้เข้าซื้อเกมเว้ยและ World Deck นี้ก็จะได้รับความนิยมมากขึ้นเว้ยเพราะว่าคนรู้จัก Brookhaven นี่มากแล้วใช่ไหม World Deck นี่ก็จะมีความต้องการของตลาดมากขึ้นอย่างรวดเร็วนะเพราะว่า Brookhaven นี่เป็นเกมที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วใช่ไหมยอดเข้าชมเยอะอะไรประมาณนั้นคนรู้จักเยอะ ทีนี้เขาก็ต้องมารู้จักผู้พัฒนา map นี้ด้วยก็คือคนต่อไปก็คือเป็น Worldex นะท่านผู้ชม คนก็ต้องรู้จัก Worldex มากขึ้นนะก็จะเป็นการตอบสนองแนวโน้มการตลาดก็คือแบบอาจจะเป็นการโฆษณาบริษัทเงี้ยโฆษณา Worldex เงี้ยใช่ไหมแบบว่าทำให้คนรู้จัก Worldex มากขึ้น ก็จะมาดูว่า Worldex มี map อะไรบ้าง บริหารจัดการเกมอะไรบ้างอะไรประมาณนั้น ก็จะทำให้คนแบบรู้จักมากขึ้น ไม่ใช่รู้จักแต่ map Brookhaven ก็จะขยายฐานลูกค้าเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนั้นแต่ใกล้ๆเคียงกับข้อแรกๆที่ผมเล่าให้ฟังเกี่ยวกับแนวโน้มการตลาดที่จะมีโอกาสพัฒนาขึ้นในทาง Worldex นะท่านผู้ชมข้อ 10 นะท่านผู้ชมต่อมาข้อสุดท้ายก็คือ การเพิ่มมูลค่าบริษัท การที่เป็นเจ้าของเกมที่ประสบความสำเร็จนี่มันจะช่วยเพิ่มมูลค่าความน่าสนใจของ Worldex ต่อผู้ลงทุนและพันธมิตร การที่เราจะเป็นเจ้าของเกมที่ประสบความสำเร็จนั้น ก็จะมีช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับบริษัทเราประมาณนั้นแล้วก็สร้างความสนใจ แล้วก็สร้างความน่าสนใจนะท่านผู้ชมต่อผู้ลงทุนกับพันธมิตรต่างๆ อย่างเช่นแบบจะมีคนมาลงทุนสัก10 ล้านเงี้ยมาลงทุนแบบพัฒนา map ให้เราเงี้ยก็จะสร้างความน่าเชื่อถือได้นะท่านผู้ชม เพราะว่ามันเป็นเกมที่น่าสนใจและเป็นเกมที่ยอดเข้าชมสูงสุดใช่ไหมล่ะมันก็จะเหมือนเพิ่มมูลค่าบริษัทให้เราแหละก็มีคนมาลงทุนเพิ่มเงินมันก็เพิ่มขึ้นเงี้ย จากลงทุน 10 บาทก็อาจจะกลายเป็น100 บาทอะไรประมาณนั้นก็จะเพิ่มมูลค่าให้เรานะท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้ท่านผู้ชม 10 เหตุผลที่ทำไม Worldex ซื้อ Brookhaven นะ map ยังไม่ลบนะ บางคนเข้าใจผิดว่า map จะโดนลบอันนี้ไม่ใช่นะ map มันแค่เขาแค่แบบเปลี่ยนผู้พัฒนาเฉยๆไม่ได้โดนลบ <laughs> แค่เขาขาย map มาท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วก็ผมบ๊ายบายเจอไปโอเค ไปแล้วไปแล้ว